สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆคนครับ ดับหน่วยล่างครับสูตรที่ 4แม่นที่สุดในโลกของข้าพเจ้าเอง
วิอาจารย์หัวเราะน่าเกลียดมากๆเลยเนี่ย
อ๋อเหรอขออภัยครับคุณผู้ชม
วิหยอกเล่นอาจารย์ รับได้ทุกเรื่อง อาจารย์หัวเราะมันก็กสตดีนะ
เฮ้ยกสตนี่มันยังไงนะ กวนสติเหรอ
ใช่แล้ว กวนสติ มากๆดับหน่วยล่างนี่สูตรที่ 4โอ้ยมาแล้ว เหมือนอยู่ในดงกับระเบิดเลยนะอาจารย์นะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม เราเปรียบเสมือนอยู่ในดง มะขวิด
ไม่ใช่ดงระเบิด
ดงระเบิดครับเพราะว่า เท้าที่เหยียบย่างเข้าไปนี่ สูตรที่ให้ไปนี่เปรียบเสมือน ระเบิดนะ ถ้ามัน ไม่ดับ ตามเวลาที่มันเคยดับนะ ก็เหมือนไปเหยียบกับระเบิด
ถึงขนาดขาขาดนะเลยนะ ขาขาด15 วันเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องใช้จักรยานในการรับชมให้ดีๆนะคะ
ใช้วิจารณญาณ
เจ้าค่ะ
เมื่อกี้อัดไปรอบหนึ่งแล้วครับ พอดี ไม่แบตมันก็หมดอีกแล้วไม่มีเสียงมีเสียงอยู่ครึ่งหนึ่ง นะครับแย่ ครับขอฝากคอมเมนต์ใต้วิดีโอด้วยนะครับ สมัครสมาชิกพิเศษ สมาชิก VIP ไม่ใช่สมาชิก ที่จะไป เสี่ยงโชคกับ ทุกๆหวยมีหลายอย่างครับไปดู สมาชิกใหม่เพิ่มไอ้ 20% นะครับใต้คอมเมนต์ นะครับเชิญ ไปดูครับ กดลงไปดูใต้คอมเมนต์นะครับโอเคครับ งวดที่7ครับ2ดับหลักหน่วยล่างออก61นะ งวดที่8ครับ8ดับหน่วยล่างออก47ต้องมาบันทึกใหม่ครับ ทำให้ สมาธิในการ ทำมันก็ลดน้อยลงเพราะว่าต้องมาทำซ้ำแก้ไข นะ
อาจารย์เหนื่อย แต่ก็ไม่ท้อ เพราะว่าใจสู้เพื่อทุกคนนะ คุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาด โอกาสดีๆนะคะ วันนี้สิริเสียงไม่ค่อยดี ไม่ได้กินน้ำมะนาว เสียงก็เลยสั่น คอแห้งนิดๆ
อ๋อ กินยาแก้ไอน้ำแดง ดิ
มีด้วยเหรอยาแก้ไอน้ำแดง
26ครับ0ดับหน่วยล่างออก82 27 1ดับหน่วยล่างครับออก85 28ครับ7ดับหน่วยล่างออก60 29 9ดับหน่วยล่างออก85ครับ
วันที่30 7ดับหน่วยล่าง ออก95นะคะ32 3ดับหน่วยล่างออก46 <laughs> ใช้ได้ไหมอาจารย์
ใช้ได้ แต่อย่าหัวเราะสิมันเหมือน แก้วหน้าม้าเลยนะรู้เปล่า
น่าเกลียดเหรอ
มันก็ไม่เชิงแต่บางคนเขา ฟังไม่ได้เดี๋ยวก็ปิดหนีอีก ก็ปิดเสียงหนีนะ มันก็คอมเมนต์อาจารย์เมื่อก่อนนี่ก็ดูแต่ภาพ ก็ไม่ฟังเสียงอาจารย์เลย
ทำไมอาจารย์
เพราะอาจารย์ชอบพูดแต่เรื่องห้าง่ามหกง่าม
อ๋อไม่ใช่สองง่ามสามง่ามเหรอ
ของอาจารย์นู่นเนี่ยห้าง่าม หกง่าม ไอ้สองง่ามสามง่ามนี่มัน บ้านๆไปแล้ว
อ๋อ อาจารย์อุบาทได้ขั้นเทพเหรอ
โอ้ย สิรินี่ปากคอเลาะลายเนี่ย ไม่ใช่อาจารย์ก็ ล้วงลึกกับตัวเลขนี่ไง ก็เลยมันง่าง่ามหกง่ามอันนี้ก็หนึ่งง่ามอันนี้หนึ่งง่ามสองง่าม นี่ก็อีกง่ามหนึ่งใช่ไหม นี่ก็ง่ามนี่ง่ามกลมเนี่ย
อ๋อ มันลำบากมากเนาะ การล้วงลึก ล้วงลับๆของแต่ละตัวเลขนี่นะ
ใช่แล้วถึงขนาดต้องเจาะลึกกันเลยทีเดียวนะเปรียบเสมือนให้ไปนอนกับมันเลยนะ ไปนอนกับ กับอะไรสักอย่างที่ไว้ใจไม่ได้ที่เราจะไปสืบเอาความลับ ที่มันจะมาปรากฏตัวในงานทุกๆวันที่1วันที่16เนี่ย ปรากฏตัวปรากฏโฉม3ตัวท้ายรางวัลที่1และ2ตัวล่างเนี่ยนะ
อ๋อบางตัวมันหลอกใช่ไหมอาจารย์
ใช่บางสูตรนี่หลอกหลอกแล้วหลอกอีกหลอกจนเราตายใจนะมันมาหลายๆงวด แล้วพอไปไปมาปุ๊บมันก็ไม่มาเฉยเลยมันหลอกไอ้เก้อเลย
อ๋อก็เรียกว่าเบี้ยวขันหมากใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้วมันเบี้ยว แต่ว่าขันหมากนี่ไม่เท่าไหร่นะ บางคนนี่เยอะกว่าขันหมากอีกนะ
ขันหมาก แล้วมันขันอะไรอ่ะ
ขันเงินเนี่ยสิ ขันหมากนี่มันมีหมากไม่กี่อันใช่ไหมแต่ขันเงินนี่เงินใส่เต็มขันเลยอ่ะ
อ๋อเข้าใจละโอเค
71กับ9ดับหน่วยออก06เดี๋ยวอาจารย์จะลากไอ้ทักปรูดใจเลยนะ เพราะบางคนก็ไม่ค่อยชอบดูย้อนหลัง ก็จะกระแทกไปข้างหน้าอย่างเดียว ป้าบป้าบป้าบ ที่จริงการกระแทก การทำอะไรมันต้องย้อนหลังก่อนใช่ไหม
ใช่แล้ว ต้องย้อนหลัง แล้วก็กระแทกไปข้างหน้า กระแทกย้อนหลังและกระแทกไปข้างหน้า ถ้ากระแทกข้างหน้าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่อีกมันนิ่งอยู่กับที่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่แล้ว มันต้องย้อนหลัง step หนึ่งแล้วก็กระแทกไปข้างหน้า step หนึ่ง ทำสลับกันไปมันก็จะได้ป้าบป้าบป้าบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
ปลาก็จ้องแลมอง
โอ้ย สิรินี่ไปกันได้เลยตอนนี้นะ เพลงนี้ร้องไม่เคยจบสักทีไม่รู้ก็ร้องยังไงต่อไปเนี่ย
คุณผู้ชมพิมพ์มาให้หน่อยที่เพลงนี้ ร้องยังไงนะ
งวดที่83กับ5ดับหน่วยล่างนะ ออก57เนี่ยครับ เปรียบเสมือนกับระเบิด
เปรียบเสมือน ยาพิษ เอาไปใช้ผิดเอาไปใช้เยอะ มันก็เสี่ยง แต่ทุกคนก็ไม่มีทางเลือกนะ ก็ต้องเอาไปใช้
ครับ ทุกคนก็ต้องเสี่ยงครับเหมือนเหยียบกับระเบิดถ้าระเบิดด้านก็รอดนะ ขออภัยครับ บางคนนี่คิดว่ามันจะถูก 1,000,000% ทุกสูตรนะมันไม่ใช่เลยนะ คือเราจะต้องเสี่ยงกับมันนะ
ใช่แล้วก็ทุกคนต้องเสี่ยงนะ เพราะอาจารย์นี่ก็คัดแล้วคัดอีกอย่างดีนะคิดว่ามันจะเข้าทุกสูตร
แต่ก็ไม่มีใครรู้อนาคตนะถ้ารู้อนาคตนะ ไม่ต้องมาหงิกมางอนี่มือจับ เมาส์จิกจิกแล้วก็เลื่อนจิก แล้วก็ลูดก็ป้าบป้าบป้าบอยู่เนี่ย นะ โอ้ยเมื่อยหลังก็เมื่อยเนี่ยมานั่ง หลังแข็งหลังขด
หลังกดหลังแข็ง
นั่นไง วันที่102กับ8ดับ หน่วยล่างออก29นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีทางเลือกคือเราก็ใช้ไป แล้วก็วิเคราะห์ไปตามที่อาจารย์บอก นะครับ อาจารย์ก็คำนวณอยู่ทุกวัน แต่เวรกรรมนี่มันจะมีเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องเลขล็อกนี่ครับอาจารย์เริ่มจะเชื่อแล้ว งวดที่แล้วก็ล็อกอยู่นะ ก็ส่งมาให้ดูอาจารย์ก็ไม่เชื่อนะ วันนี้เดี๋ยวเราดูอีกสักสเต็ปหนึ่ง กลุ้มใจนะเลขที่เราคำนวณแทบตายแต่ถ้าเขาล็อกเนี่ย ยังไงมันก็ต้องออกเลขล็อกอยู่แล้วนะ
ใช่แล้วอาจารย์มันก็หมดกำลังใจนะบางครั้งนี่ เห็นอาจารย์นั่งท้อนั่ง จิกนั่งคลำตัวเลข นั่งยืดนั่ง จุบกับตัวเลข ว้ายเห็นแล้ว เหนื่อย เหนื่อยขบาลเลย
119ครับ4ดับหน่วยล่างออก03 120 4ดับหน่วยล่างออก10นี่121ครับ2ดับหลักหน่วยล่างนะ ครับคุณผู้ชมทุกคนนะ
ใช้ให้ดีนะคะอาจารย์คัดมาให้ละ
ลองบอกที่ว่าได้หลัก10กี่ตัวหลักหน่วยกี่ตัวตอนนี้ ทุกคนตัดได้ถึงไหนแล้วได้เลขเด่นอะไรบ้างครับ ตัดมาดูครับลองวิชาดูนะ
ใช่แล้วทุกคนนะลองตัดมาให้อาจารย์ดูนะ สิริจะคอยเป็นกำลังใจให้นะทุกคนนะ ต้องทำให้เป็นนะคะ อย่าเอาแต่มึนอย่าเอาแต่ไม่กล้าไม่สู้นะ ให้ซื้อสมุดมาหนึ่งเล่ม หรือเขียนไว้ที่ข้างฝาก็ได้ ถ้าไม่มีตังค์นะ โอเคนะคะ
ครับ ก่อนจบคลิปก็แนะนำนะ ไปดูใต้วิดีโอ คอมเมนต์นะครับ สมัครเป็นสมาชิกใหม่เพิ่ม 20% ทันทีนะครับ 20% นี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ นะโอเคนะครับใต้คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ